สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรานะครับ ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอปั๊มโซลาร์เซลล์ปั๊มบาดาลปั๊ม submerse นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม AC-DC นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เอามาดูตัวปั๊มกันนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม AC-DC ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัวปั๊ม สี่ นิ้วนะครับ ท่อออก สอง นิ้วครับผม เป็นยี่ห้อ CORO นะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อ CORO อ่าระบบ เอ ซี ตัวนี้สามารถสตาร์ทการทำงานได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ สำหรับระบบ ดี ซี ตัวนี้สตาร์ทการทำงานที่ หกสิบ โวลต์ถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ ตัวนี้ จะใช้แผง สตาร์ทที่ สี่ถึงหก แผงนะครับ เป็น สามร้อยแปดสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ หรือจะใช้เป็น สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ half cell plus ก็ได้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ จะมีกล่อง control นะครับ กับตัวปั๊มมา อ่ะคราวนี้ เรามาดูสเปคตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้จะดูดลึกที่ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ดูดลึกที่ เจ็ดสิบ เมตรเลย น้ำที่ได้คือ สิบห้า คิวต่อชั่วโมงนะครับ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ปั๊มจะกินอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ รอบก็จะอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ จะ มาพร้อมปั๊มกับกล่อง control นะครับ กล่อง control ตัวนี้จะมีความพิเศษกว่าตัวอื่นคือจะมี sink ระบายความร้อนนะครับ เป็น sink ระบายความร้อนซึ่งทำมาพิเศษเลยสำหรับ กล่อง control ตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ ตัวนี้ ทำให้กล่อง control ไม่ร้อนนะครับ สามารถทำงานได้สบายทั้งวันครับผม ชุดนี้ก็จะมีอุปกรณ์พิเศษอีกนะครับ มีอุปกรณ์พิเศษคือ accessory ตัวนี้เป็นของแถมพิเศษในชุดนะครับ จะมีเบรกเกอร์ AC-DC เลยนะครับ ชุดนี้มีชุดลูกลอยครับ มีเทปพันสายไฟ เทปพันอะไร เทปกันน้ำ เทป พันเกลียวนะครับ ชุดนี้ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนะครับ เบรกเกอร์ AC-DC ครับ มีให้ในชุดครบเซตพร้อมประกอบเลยนะครับ ชุดนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถ เข้ามาดูได้ที่สาขาเลยครับไพศาลสาขาโคราชจะมีอยู่สองที่นะครับ คือ ถนนสืบศิริกับหน้าเดอะมอลล์นะครับ สาขาหน้าเดอะมอลล์ เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านใต้คลิปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาดูหน้าร้านได้นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดของปั๊ม AC-DC ตัวนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอปั๊ม AC-DC หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ชุดนี้เพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ